สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พบกันวันนี้วันที่ 29 มิถุนายน 2568 แจ้งข่าวดีครับ เตรียมรับเงิน เดือนกรกฎาคม 2568 นี้ครับ ใครได้เงินอะไร วันที่ 1 9 15 18 25 31 มิถุนายนนี้ ได้คนละเท่าไหร่ ดูในคลิปนี้นะครับ วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 ครับ ผู้มีสิทธิ์บัตรคนจนครับ มีวงเงินเข้าครับ วงเงินซื้อสินค้า 300 บาท วงเงินช่วยค่าเดินทาง 750 2 วงเงินนี้นำบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไปใช้กับร้านค้าที่เขาร่วมโครงการได้เลยนะครับ ใช้ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 68 จนถึง 31 กรกฎาคม 2568 นะครับ ส่วนวงเงินที่ 3 คือวงเงินส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 80 บาท อันนี้สำหรับใช้วันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เป็นต้นไป ใช้วันไหนก็ได้ จนถึง 30 กันยายน 2568 ถ้าใช้แล้วก็หมดไป รอวันที่ 1 ตุลาคม 2568 เข้าใหม่นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นวงเงินที่ไม่สามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้นะครับ ใช้บัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดนำไปใช้ครับ ก็ จะได้ใช้ ตลอดทั้งเดือนกรกฎาคม 2568 นี้นะครับ อันนี้เข้าวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ วงเงินนี้ครับ 9 กรกฎาคม 2568 ครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุยังรับอัตราเดิมนะครับ เบี้ยคนพิการก็อัตราเดิม ต่ำกว่า 18 ปี 1,000 ผู้พิการ 18 ปีขึ้นไป 800 ครับ เงินอุดหนุนเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด 600 ครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้ป่วยเอดส์ครับ 500 บาท ก็รับวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 นะครับ เงินเหล่านี้เป็นเงินโอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ รอรับวันที่ 9 กรกฎาคม 2568 นะครับ 15 กรกฎาคม 2568 เงินค่าบริการอสม 2,000 บาท เป็นค่าบริการของเดือนมิถุนายน 2568 โอนเข้าบัญชีธกส.วันที่ 15 กรกฎาคม 2568 รอรับครับ 18 กรกฎาคม 2568 เงินเพิ่มเบี้ยคนพิการ 200 บาท เฉพาะผู้พิการที่มีสิทธิ์บัตรคนจนครับ เงินโอนเข้าบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ที่ผูกเลขประชาชน 13 หลัก ใครไม่มีบัญชีพร้อมเพย์เงินเข้าบัญชีเดียวกันกับบัญชีที่ใช้รับเบี้ยพิการปกติทุกเดือนนั่นแหละครับ 25 กรกฎาคม 2568 เงินบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 อันนี้เฉพาะคนที่อายุเกิน 55 ปีแล้วนะครับ และเป็นผู้ขอรับเงินบำนาญชราภาพนะครับ ก็รอรับนะครับ แต่ละคนแต่ละท่านได้ไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนปีที่ส่งมาว่าส่งนานเท่าไหร่ และก็ ขึ้นอยู่กับแต่ละเดือนที่เคยส่งมากน้อย ถ้าส่งมากก็ได้มาก ส่งน้อยก็ได้น้อย ตามหลักเกณฑ์การคำนวณบำนาญชราภาพนะครับ 25 กรกฎาคม 2568 รอรับเงินบำนาญชราภาพนะครับ โอนเข้าบัญชีธนาคารนะครับ31 กรกฎาคม 2568 ครับ เงินสงเคราะห์บุตรครับ1,000 บาทต่อบุตร1คนอันนี้เป็นเงินของผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 ที่มีบุตรอายุตั้งแต่แรกเกิดถึงไม่เกิน 6 ปีที่เคยขอรับเงิน สงเคราะห์บุตรกับสำนักงานประกันสังคมเอาไว้นะครับสำนักงานประกันสังคมเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารให้ วันที่ 31 กรกฎาคม 2568 ครับ ทั้งหมดคือเงินที่จะได้ในเดือนกรกฎาคม 2568 นะครับใครได้เงินอะไรเท่าไหร่ก็ตามที่อธิบายมานี้ครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ